สวัสดีครับ ต้นไม้ความคิดพอดแคสต์นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนเลยนะครับ การวิ่งในระยะทางหนึ่งไมล์เนี่ย ก็ถือว่าคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอะไรนะ เพราะว่าในระยะทางหนึ่งไมล์ ในระยะทางหนึ่งไมล์เนี่ยจะบอกว่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กิโลเมตรนะ ถ้าใครวิ่งออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ย ในระยะทางแค่เนี้ย แน่นอนว่าเราวิ่งกันเกินอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีมนุษย์คนไหนที่วิ่งในระยะทางหนึ่งไมล์ในเวลาไม่เกินสี่นาทีได้เลยนะครับ เพราะในระยะทางหนึ่งไมล์แล้วจะวิ่งให้ได้เวลาภายในไม่เกินสี่นาทีเนี่ย ต้องบอกว่าคนคนนั้นจะต้อง เหนือมนุษย์มากๆนะครับ เพราะคุณจะต้องวิ่งเร็วมากๆ ที่จะต้องวิ่ง ภายในไม่เกินสี่นาทีเนี่ยเกือบสองกิโลเมตรนะ และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ครับ มีคนคนหนึ่งเนี่ย คนคนนั้นชื่อ โรเจอร์เบนิสเตอร์นะ โรเจอร์เบนิสเตอร์เนี่ยเป็น เด็กหนุ่มเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย เขาสามารถเนี่ยทำสถิติใหม่ได้โดยการวิ่ง ในระยะทางหนึ่งไมล์ภายในเวลา สี่นาทีนะ เวลาที่เขาวิ่งได้ก็คือ สามจุดห้าเก้าจุดสี่ วินาทีนะ ต้องบอกว่าอีกนิดเดียวนะที่จะถึงสี่นาทีแล้วเนี่ย และหลังจากโรเจอร์เบนิสเตอร์นะฮะทำสถิติใหม่ได้เนี่ย หลายคนนะที่มองเขาอยู่เนี่ย ที่มองว่า เฮ้ยการวิ่งในระยะทางหนึ่งไมล์ภายในเวลาไม่ถึงสี่นาทีเนี่ยเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงและหลายคนก็มีมุมมองที่เปลี่ยนไปว่าเอ้ย ถ้าเกิดโรเจอร์เบนิสเตอร์ทำได้ เราก็ต้องทำได้ และเรื่องที่มันน่าตลกกว่านั้นก็คือ ในภายในระยะเวลาสองปีที่โรเจอร์เบนิสเตอร์ทำสถิติใหม่เนี่ย ก็มีคนอีกประมาณสามร้อยคนนะที่สามารถทำแบบเดียวกับโรเจอร์เบนิสเตอร์ได้นะ คือวิ่งในระยะเวลาไม่ถึงสี่นาทีในระยะทาง หนึ่งไมล์นะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครทำได้เลยนะ แล้วคำถามมันก็อยู่ที่ว่าสิ่งไหนล่ะที่ ทำให้คนเห็นคำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เป็นไปได้เนี่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าโรเจอร์เบนิสเตอร์นะฮะ ได้ทำสิ่งที่คนส่วนมากเนี่ยคิดว่า ไม่สามารถทำได้หรอก ให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วถ้าโรเจอร์เบนิสเตอร์ทำสิ่งที่มันเหลือเชื่อขนาดนี้ได้เนี่ย ทำไมคนอื่นเนี่ยจะทำไม่ได้ครับ ในโลกนี้มีสิ่งที่เราจะเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ย แล้วมันเกิดขึ้นนะหลายๆอย่างในโลกนี้ เยอะแยะไปหมดนะ ลองคิดดูครับว่า มันจะมีมนุษย์คนไหนที่สามารถไปเหยียบดวงจันทร์ได้นะ ถ้ายังไม่มีใครเคยเหยียบดวงจันทร์มาก่อนเลยนะ เราจะไม่คิดเลยนะว่าจะมีคนเนี่ยไปเหยียบดาวที่ห่างจากโลกไป สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย กิโลเมตรได้นะครับ และคนคนนั้นก็คือนีลอาร์มสตรองนะครับ ที่ทำให้คนทั้งโลกเห็นว่า เฮ้ยเขาสามารถทำได้นะ มันก็เหมือนกับความฝันของคุณเหมือนกันนะฮะความฝันของคุณที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันยากและซับซ้อนเหมือนกันขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์นะ หรือว่ามันจะต้อง ใช้สิ่งที่มันเหนือธรรมชาติอะไรที่มัน ที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้อะไรแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะ ถ้าความฝันของคุณเนี่ยมันมีคนที่ทำมาแล้วเนี่ยก่อนคุณ คุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน และสิ่งที่คนส่วนมากเนี่ยเห็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้หรือเห็นสิ่งที่เป็นไปได้ให้เป็นไปไม่ได้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับขีดจำกัดของแต่ละคนเองเนี่ย คุณลิมิต ความสามารถของตัวคุณเองไว้ขนาดไหนเนี่ย ทั้งที่บางคนอาจจะยังไม่เคยลองด้วยซ้ำเนี่ยว่าสิ่งเนี้ยมัน มันยากหรือเปล่ามันง่ายหรือเปล่าแค่บางคนเนี่ยแค่เห็นสิ่งนี้แล้วแค่คิดถึงมันเนี่ยคิดถึง การทำมันน่ะ กว่ามันจะไปถึงความสำเร็จเนี่ย คิดจินตนาการจินตนาการถึงสิ่งที่มันยากเนี่ย หลายคนก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะ ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือทำด้วยซ้ำเนี่ย แล้วถ้าลองมองเรื่องของโรเจอร์เบนิสเตอร์นะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าเกิดตอนนี้คุณกำลังทำในสิ่งทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ย แล้วคนอื่นเขาไม่ทำกันแล้วอาจจะมีคนไม่เคยทำสำเร็จมาก่อนเนี่ย คุณก็อาจจะทำสำเร็จเหมือนโรเจอร์เบนิสเตอร์ก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนแรกที่ทำสิ่งนั้นนะสำเร็จก่อน แล้วเป็นตัวอย่างให้คนอีก มากมายนะเห็นคุณเป็นตัวอย่างแล้วทำตามคุณ แล้วความสำเร็จมันก็ เกิดขึ้นต่อเนื่องนะ ถ้าไม่มีความสำเร็จที่เริ่มต้นเกิดขึ้นก่อนเนี่ย มันก็จะไม่มีความสำเร็จต่อไปเนี่ย และถ้าพูดอีกในมุมหนึ่งถ้าความสำเร็จของคุณเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก มันมีคนที่เคยทำมาก่อนแล้วก่อนคุณเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่มัน เพิ่มโอกาสความเป็นไปได้เนี่ยเยอะขึ้นมากๆแล้วถ้าเกิดเราลองมองเรื่องนี้ดีๆนะ เราจะเห็นว่าสิ่งที่แยกคนที่สำเร็จในสิ่งที่ต้องการกับไม่สำเร็จในสิ่งที่ต้องการเนี่ย ออกจากกันก็คือ การจำกัดความสามารถของตัวเองไว้เนี่ย แน่นอนว่าสิ่งที่มีค่าเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายๆอยู่แล้วเนี่ย นั่นคือสิ่งที่ดีนะฮะ มันทำให้เราได้พยายามไงมันทำให้เราได้แสดงความสามารถมันทำให้เราได้ พัฒนาทักษะที่มีความสำคัญต่อความสำเร็จหลายๆอย่าง สิ่งที่ไม่ได้มาง่ายๆนั่นคือสิ่งที่ดีนะฮะเพราะถ้าเกิดสิ่งนั้นมันได้มาง่ายๆเนี่ย คนคงสำเร็จไปทั้งโลกแล้วเนี่ย และเราก็คงไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย มันก็อยู่ที่ความพยายามของเราการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวคุณเองเนี่ย ที่ทำให้เราเนี่ย แตกต่างจากคนอื่น แล้วถ้าวันนี้คุณยังมีเหตุผลว่าคุณยังทำไม่ได้เนี่ย สิ่งที่กำลังทำมันยากเกินไปเนี่ย คุณก็กำลังจัดตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสิ่งที่คนส่วนมากคิดกันเนี่ย ซึ่ง อะไรเนี่ยที่ไปอยู่ในสิ่งที่ มันมีอยู่เยอะแล้วเนี่ย มันก็ไม่ก่อเกิดความสำเร็จและไม่ไม่ก่อเกิดความแตกต่างเนี่ย ถ้าอยากสำเร็จและอยากแตกต่างเนี่ย จงเอาตัวเองอะ ไปอยู่ในสิ่งที่คนส่วนน้อยทำกันเนี่ย แล้วก็ห้ามจำกัดความสามารถของตัวเองอะไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ย คุณสามารถกำหนดขีดจำกัดของคุณเนี่ยไว้ที่จุดไหนก็ได้เนี่ย หรือคุณจะไม่กำหนดไว้ที่จุดใดก็ได้เนี่ย คุณสามารถยืดมันออกไปเรื่อยๆเนี่ย เท่าไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ ถ้าคุณกำหนดไว้ที่ใดที่หนึ่ง คุณก็จะคิดว่าคุณก็สามารถทำได้แค่นี้แล้วพอคุณทำไปถึงจุดนั้นเนี่ยคุณก็จะคิดว่าคุณทำต่อไปไม่ได้แล้ว ความสามารถคุณมันก็อยู่แค่นั้น และถ้าเกิดเราได้รู้ว่าขีดจำกัดของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนรอบข้าง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะของคุณมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสังคมรอบข้างของคุณแต่มันขึ้นอยู่ กับจิตใจของคุณเองเนี่ยที่เป็นคนกำหนดมันเนี่ย คุณจะรู้เลยว่า ในวินาทีนี้คุณควรเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ต่อตัวคุณเองเนี่ยแล้วความเปลี่ยนแปลงในอนาคตเนี่ยก็จะ เกิดขึ้นให้คุณเห็นเนี่ยและในวันนี้เรื่องของโรเจอร์เบนิสเตอร์เนี่ยที่ผมได้ยกขึ้นมาเปรียบเทียบนะก็น่าจะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้อะไรจากการฟังพอดแคสต์ episode นี้กันไปไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับพอดแคสต์ episode นี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ